เริ่ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัทราพรมลศรีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง จากโครงการรักการอ่าน ในสถานศึกษาอ่านสร้างสุข กิจกรรมสำนวนไทยรายวันค่ะ วันนี้หนูมานำเสนอ สำนวนไทย ยกเมฆหมายถึง กุเรื่องขึ้น คาดเอา เดาเอาเอง ให้ทุกคนพูดตามค่ะ ยกเมฆ
ยกเมฆ
หมายถึง
หมายถึง
กุเรื่องขึ้น
กุเรื่องขึ้น
คาดเอา
คาดเอา
เดาเอาเอง
เดาเอาเอง
สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้หนูขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เยี่ยมเก่งมากตบมือ
ไม่ต้องแม่ก๋วยเตี๋ยว